สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้นะครับผมกับวันที่สี่นะครับวันอาทิตย์ที่สี่ เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับวันนี้นะครับผม เต็มมือเต็มเว้นนะครับ เอ่อ ก็คือเก่านะครับผมกับมีแนวฝากมาตอนกันคือเก่านะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นของลาวพัฒนานะครับ ซึ่งวันที่แล้วก็ ต้องขอโทษขออภัยที่หลายนะครับจับคู่ให้หลุดนะครับเฉียดแต้มเดียวคือเก่านะครับผม อ่ะก่อนจะเข้าไปเบิ่งในทางตัวเลขกันนะครับผมขอมาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับเขาก็จะขอไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ วันจันทร์นี่นะครับผม วันจันทร์ที่ห้านี้นะครับผมมาเบิ่ง สรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาครับเลขออก เลขที่ออกนะครับหกสามสี่สี่หนึ่งสามนะครับหกสามสี่สี่หนึ่งสามนะครับผมข้างบนออก สี่หนึ่งสามข้างล่างออกสี่สี่นะครับเบิ้ลอีกแล้วครับพี่น้องรู้สึกว่าพักนี้เบิ้ลบ่อยนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับผม เลขในตารางที่แอดให้ไปนะครับผมก็สี่ศูนย์ห้าเจ็ดแปดสามนะครับ ก็ มี สี่ นะครับมีเลขสี่ที่เข้านะครับเลขสี่ นะครับผมเลขสี่ แล้วก็เลข สามนะครับ ขาดเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งบ่มานะครับผมบ่ได้เอามานำนะครับ ก็ให้ ตัวรีดตัวลูก วิ่งตัวรูดนะครับผมก็ให้ที่สี่นะครับเข้าเต็มๆนะครับสี่นะครับสี่เข้าเต็มๆนะครับสี่เด้งเลยครับสองเด้งนะครับ เลขออกสี่สี่นะครับ สองเด้งนะครับผมส่วนจับคู่นะครับ จับคู่ก็ให้สามศูนย์ไปออกหนึ่งสามนะครับผมนี่ครับ สามตัวกันนะเสียดายนะครับให้ศูนย์สี่สามนะครับผม ถ้าเป็นหนึ่งสี่สามก็เข้าโต๊ะนะครับแต่นี่ให้เป็นศูนย์สี่สามส่วนหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยให้สี่มากับเข้าเต็มๆนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยให้สี่มาเข้าเต็มๆนะครับผมเข้าเต็มๆหลักสี่ หลักร้อยนะครับ ก็ สรุปแล้วจับคู่หลุดนะครับจับคู่หลุดไปนะครับผมกับเลขในตารางนะครับ บอกเข้าคู่นะครับผม อ่ะครับต้องขอแสดงความเสียใจครับ เอฟ ซี ที่ ยังไม่โชคดีนะครับผม ส่วนท่านที่โชคดีก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม สำหรับก็เหมือนเดิมนะครับ บ่ได้เล่นนะครับลาวบ่ได้ลงทุนนะครับ ลงทุนแต่ฮานอยนะครับพี่น้องฮานอยในเข่าทุกมือนะครับ ฮานอยในเข่าทุกมือนะครับใครสนใจฮานอยก็ทักทายเข้ามานะครับผม หมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้าศูนย์สองหนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ ใครอยากได้ ฮานอยกับเขากลุ่มนะครับ เขากลุ่มมาเลยครับผม ก็ตามหมายเลขนะครับโทรมาทักทายกันเลยครับผมศูนย์เก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์สองหนึ่งห้าหนึ่งนะครับผม อ่ะก็มาเบิ่งต่อไปนะครับมาเบิ่งงวดต่อไปนะครับผมงวดของมืออื่นนะครับ งวดของพรุ่งนี้นะครับผม เอาละครับพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับผม สนับสนุนกันไปนะครับสนับสนุนกันไปนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันเพื่อ เปิดการมองเห็นนะครับผม คนละไลค์คนละแชร์นะครับ ส่วนท่านที่ชื่นชอบนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทางจากทางช่องนะครับผม ก็ มีให้ทุก สำหรับเรานะครับให้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับให้ทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับผมก็มีเข่าแน่ หลุดแน่นะครับผมก็เป็น เรื่องปกตินะครับตรงนี้เขาไม่หลุดนะครับว่าสามารถที่จะเฮ็ดเขาทุกงวดทุกงวดได้นะครับผม สำหรับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ห้าเดือนสองปีหกเจ็ดนะครับผมก็เลขในตารางมีอยู่ เจ็ดหลักนะครับศูนย์ หนึ่ง แปด หก เจ็ด สาม สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง แปด หก เจ็ด สาม สี่นะครับ งวดที่แล้วมาแค่สองตัวนะครับผมงวดนี้อาจจะมา ครบทั้งสี่ตัวนะครับ เอา กะมาเบิ่งกันไปนะครับล้อเบิ่งนะครับผมส่วน ตัวรูดวิ่งนะครับ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะครับสี่เบิ้ลสองเด้งนะครับผมงวดนี้ก็รูดวิ่งก็ เอ่อหนึ่งกับหกนะครับ หนึ่งกับหกนะครับผม จับคู่นะครับหกแปดหนึ่งแปดสามแปด หกแปดหนึ่งแปดสามแปด สี่แปด ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกหนึ่งนะครับ นี่ตัวรูดนะครับผม หกหนึ่ง ทำไมเลขแปดเยอะจัง เอฟ ซี สงสัยนะครับเลขแปดเยอะนี่ก็เลขแปดตัวหนึ่งครับมาแน่นอนนะครับเลขแปด แล้วก็แอดก็เอาหกกับหนึ่งมาคู่กันนะครับก็ต้องเอาหกกับหนึ่งนะครับผมสูตร สูตรเดียวนะครับ เราสามารถที่จะแยกได้นะครับผมแต่แยกไปตัวหนึ่งอาจจะรุดตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมก็ จับคู่บ่ถึงจริงๆนะครับก็เลยเอาหนึ่งกับหกมาเลยครับทั้งทั้งคู่แล้วนะครับผม ส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันตัวกันก็มีศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดสามเจ็ดนะครับตัวกันศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด สามเจ็ดงวดนี้คือสีว่าเบิ่นนะครับคิดว่าว่าน่าจะเบิ่นนะครับผม ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็หกแปด หนึ่งแปด สามแปด หกหนึ่งตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับสามตัวสี่ สามตัวละสี่ตัวนะครับ สามตัวละสี่ตัวก็มีสามตัวก็มีแปด หก หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สี่ตัวก็จะมี สาม แปด หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หนึ่งนะครับ อันนี้คือ เลขสี่ตัวนะครับ ส่วนสามตัวเน้นตัวไหนวะตี เน้นแปด หก หนึ่งนะครับแปด หก หนึ่ง นะครับผม ส่วนสี่ตัวก็สาม แปด หก หนึ่งนะครับ หลักร้อย หก หก แปด เจ็ดนะครับหลักร้อยหก แปด เจ็ดนะครับผมหก แปด เจ็ดนะครับ เน้นที่แปดนะครับผม นะก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของ ลาวประจำวันที่ห้านี้นะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขามีหลุดนะครับพี่น้องมักจัดขัดผ่านนะครับบ่มักกับเบิ่งความบันเทิงนะครับผมให้กำลังใจกันไปนะครับ อ่าบ่มักที่แอดจับคู่ให้นะครับก็จับกันเองได้ในตารางเนี่ยนะครับจับกันเองได้ในตารางเลยนะครับผม อ่าแคปหน้าจอไว้เลยครับ ใช้วิจารณญาณกันเยอะๆนะครับผมก่อนจะลงทุนนะครับนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมานนำกันนะครับขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยถูกหวยรวยเงินทุก ทุกงวดนะครับผมก็ขอให้โชคดี นะครับตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับผมเงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าตรงทุกๆทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ